ปวดสะโพกปวดหลังลองสามท่านี้อาจช่วยทำให้คุณหายปวดได้ท่าที่หนึ่งนะครับให้เรายืนในลักษณะนี้ครับแล้วก้าวขาข้างที่ไม่ปวดออกไปขาข้างที่ปวดไปข้างหลังในลักษณะนี้ครับ แล้วโน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้ครับยืดบริเวณทางด้านหน้าแบบนี้เลย ท่าที่สองนะครับให้เรานอนหงายในลักษณะนี้ครับแล้วไขว่ห้างในลักษณะนี้เอามือลอดวางขามาจับที่บริเวณหัวเข่าแล้วดึงเข้าหาตัวค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับทำ สามถึงห้ารอบ ท่าที่สามนะครับให้เรานั่งในลักษณะนี้ครับเอาขาข้างที่ปวดไปข้างหน้าแบบนี้ เอามือประสานกันแล้วโน้มตัวไปข้างหน้าลุกขึ้นแบบนี้ แล้วค่อยๆนั่งลงช้าๆ ทำสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับทำสักเซตสองเซตต่อวันครับ ลองทำตามดูแล้วคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าปวดตรงไหนเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ให้